เบคอนน่ากิน
<laughs> แน่จริงก็มาเอาคืนสิ แก
ไอ้กุ้งแห้ง
แย่งฉันกำลังมาหาแก แกยิงฉันอย่างกับแมวข่วน
เจ้าเหรอ
ก็เอาสิ
เข้ามาเลยไอ้อ้วน
ตายแล้ว
ไม่ต้องแปลกใจ
อ่า
โทษทีนะเพื่อน และก็อีกเรื่องหนึ่ง นายนะ อุบาท
Attention! You must defend our intelligence!
อ้ายไปป้องกันสิ
นี่นายไม่มีตาหรือไง ขอบคุณนะสำหรับของกินนะ
โอ้
ฉันว่าเนื้อตกพื้นน่ะมันยังอร่อยกว่าที่ฉันกินอีกนะ นั่นแกกำลังมองอะไรอยู่นะฮะไอ้อ้วนเอ้ย กระเป๋าเอกสารนั้นเป็นของฉัน มาดวลกันแบบชาวเท็กซัสดีกว่า แม่ง อย่าตามฉันมานะ
เลือกฉันมา นี่แกลืมฉันเหรอ
ฉันสร้างมันเองนะ
วาง dispenser ที
แม่นแม่หน่อยสิไอ้อ้วน
วาง dispenser เดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะอัดแก
มีแตงอีกเยอะเลยนะพวก สปายมันแซบป้อมปืนฉัน แกเสร็จฉันแน่ จีบฉันสิ ทำหัวนิ่งๆเสียไอ้บ้าไอ้เย้ยมานี่เสียไอ้พวกบ้าแล้วมาช่วยกันถามที
ฆ่ามันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณนะที่ช่วยฉันหมอ
ชี ศัตรูบุกมาแล้ว
วางเครื่อง dispenser ตรงนี้แล้ว
เรียบร้อย
วางเครื่อง dispenser ตรงนี้
เฮ้ย
วางเครื่อง dispenser ตรงนี้ไอ้โง่เอ้ย
เฮ้ย เย้
กลับไปร้องไห้เลยไอ้เด็กน้อย
สวัสดีอีกครั้ง
วางเครื่อง dispenser เครื่องนี้หน่อยวางเครื่อง dispenser วางเครื่อง dispenser ตรงนี้
พุทธ
อ้า
<laughs> และนี่คือเครื่อง dispenser กินตด วางลงเดี๋ยวนี้นะ
อ้า ไม่
มันสวยงาม นี่มันอะไรกันวะเนี่ย มันสมบูรณ์แบบ
มันเป็นสิ่งที่เยี่ยมที่สุดเลย
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น ไม่เลวนี่ ไม่เลวเลย